มา
โอ้ยทำไมม้าแรง
เสือพร้อมม้าพร้อมหรือยัง
วันนี้ฝึก CQB มาเอาไปใช้นะเว้ย
ถ้างั้นสตาร์ทนะโอเคนะ3 2 1เริ่ม
ใจเย็นๆหมวด3ไม่ต้องแซงหมวด2นะให้หมวด2เขานำไป
วันนี้ยังไงผมว่าเราโดนอ้อมหลังแน่นอน
คิดว่าเขาน่าจะผูกพันกับหาดปาร์ตี้ผู้กองมาทางนั้นแน่ด่านอยู่ข้างหน้า
โอเคทุกคนหมวด2เฝ้าแนวไว้อย่าให้ใครผ่านประตูมาได้แต่ไม่ต้องไปเฝ้าตรงรั้วนะถอยออกมาหน่อย หมวด3 backup ริมทะเลด้านขวาหมวด1ครับ backup ริมทะเลฝั่งซ้ายหน่อยครับ
หมวด3หมวด3
นี่แหละมันต้องตึงแนวนี้ไอ้เปอร์หมวด3มา2หมวด3
2
ตอนนี้กำลังพลของหมวด2มันยึดฝั่งขวาของประตูเป็นหลักนะ หันหน้าเข้าประตูแล้วมันอยู่ฝั่งขวามันอยู่ฝั่งเดียวกับหอคอยอ่ะคุณเอาหมวด3ไปอยู่ฝั่งซ้ายของถนนได้ไหม
ได้
โอเคแล้วก็ประสานการยิงกับหมวด2นะ
เป็น
เดี๋ยวหมวด
มาเวล1คนอยู่กลางถนน
ตรงนี้เนี่ยหาดปาร์ตี้เนี่ยถ้าอ้อมเขาตรงนี้ไปมันจะไปหาดปาร์ตี้หมวด
ปล่อยเขาคานเข้ามา
28ให้เขา
คุณจะต้องเฝ้าระวังจากทางทิศนี้เพื่อไม่ให้เขาอ้อมมาใช่ไหม
ที่ผมเห็นเขาเข้าป่าไปทางนู้นนะครับ มาทางขวาข้างหน้าเรา
แสดงว่าตอนนี้มันก็อยู่ท่าเรือถูกต้องไหม
ใช่ครับเขาน่าจะอยู่ป่าแถวหลังท่าเรือ
แม่งเอ้ยไม่มาสักทีวะตอนนี้ทุกคนฟังแผนนะตอนนี้หมวดหนึ่งเฮ้ยแม่งเปิดใส่เราอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิง เงียบไว้เงียบไว้อย่าเพิ่งตอบโต้ มันยิงจากทางไหนดูดิ
ยิงมาจากทางหน้าเราหน้าเราเลยหน้าเราเลย
อ๋อบทหนึ่ง ระวังไว้เลยระวังไว้เลย
ตรงสามแยกข้างหน้าเราเปล่าตรง ภูเขาตรงไอ้เนี่ยตรงกูโบอ่ะภูเขาเส้นกูโบผมเป็นแสงปืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้มันยิงเพื่อให้เราเปิดจุดนะเราต้องอดทน
แมว15การเคลื่อนไหวจากฝั่งซ้ายของประตูเปลี่ยน น่าจะเข้าหาดปาร์ตี้ทางเส้นทางไปหาดปาร์ตี้มีศัตรูเข้าไปหนึ่งคน
เลยหน้าคุณมีหนึ่งคน
ยืนยัน
แต่เขาอยู่หน้าเราเขาอยู่หน้าเราเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าประตูไหนวะ
ฆ่า
มีศัตรูอยู่ฝั่งซ้าย
อยู่ใต้หอคอยอยู่ใต้หอคอยเปลี่ยนเลย เห็นสองนายใต้หอคอยดาวพุ่มตอนนี้
ของเรามีคนดาวนะของเรามีคนดาว
มีศัตรูอยู่ฝั่งซ้ายมีศัตรูอยู่ฝั่งซ้ายอีก
เฮ้ยเอาคนเจ็บแบงหลังหน่อยเอาคนเจ็บแบงหลัง มันรู้บ้างมันรู้บ้าง หมวดหนึ่งเป็นไงบ้างครับหมวดหนึ่งตอนนี้เขาเข้าแนวปะทะเราแล้วนะ
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยให้ผมเข้าไปอ้อมไหม
ปฏิเสธปฏิเสธผมอยากให้คุณตึงไว้
คนนะครับ ศัตรูถอยแล้วไปที่สามแยกถอยไปที่สามแยกหนึ่งคน
อยู่ข้างหน้า โอ้ย
ที่ไหนวะที่ไหนวะ
ขวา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  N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  อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวสันมาตรงผม
ยิงกดอยู่ไอ้เพิ่มยิงกดอยู่
โจมตีตรงที่เดิมให้นะอย่าระวังด้วย
มันขึ้นเนินมามันขึ้นเนินมามันอยู่หลังเนินนี่ โดน จะ reload นะจะ reload อย่าขึ้นเนินไปไกลอย่าขึ้นเนินไปไกล
คุณต้องว่องไวนะฟังคำสั่งผมไม่ดีนะ
อย่าขึ้นเนินไปไกลอย่าขึ้นเนินไปไกลทุกหน่วยระวังหลังด้วยทุกหน่วยระวังหลังด้วยระวังมันขึ้นจากน้ำระวังมันขึ้นจากน้ำ หมวดสามเป็นไงบ้างหมวดสาม
ตอนนี้หมวดสามยังตึงอยู่ตรงหน้าประตูเปลี่ยน
พบ15 15ด้านหาดปาร์ตี้หนึ่งนายหนึ่งนาย
รับทราบ
สองนาย
รับทราบเดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์หน้าแนวนี้นะจะอ้อมลงไปช่วย
หมวดสามออกไปเคลียร์ออกไปเคลียร์ออกไปเคลียร์
หมวดสามไปหมวดสอง cover
แล้ว
ยิงกดไว้หมวดสอง ไอ้หมวดสามอ้อมไปหาดปาร์ตี้หน่อยหมวดสามลงซ้ายไปหาดปาร์ตี้หน่อยไอ้หมวดสองขยายแนวมาปิดประตูด้วยหมวดสอง
cover ให้ผมหน่อย
ครับ
โอเคไป
หาช่องเล่น
ค่อยดันไปค่อยๆดันไป
สองคนที่อยู่ตรง
เปย
เมื่อกี้ทีมไหนเปลี่ยน
ผมไม่ตัดขวานะผมไม่
เออมึงตัดขวาไปมึงตัดขวาไปเปยไอ้หมวดสามมึงม้วนไปทางซ้าย
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ฝั่งริมทะเลเลยเปลี่ยน
ว่าไงว่าไง ไปเคลียร์ท่าเรือเลยไปเคลียร์ท่าเรือเลยถ้าเจอก็ล่อเลยหมวดสามเดี๋ยวเข้าตีท่าเรือสอง
เขากำลังจะเตรียมเข้าตีครับ
ไปบนเขาบนเขายิงมา
ท่าเรือสองมีศัตรู
หลายนายหลายนายหลายนาย
ต้องการให้หน่วยสองเข้าไปช่วยสมทบไม่เปลี่ยน
ถึงสี่3 ถึง 4
หมวดสามเคลียร์โกดังเร็วๆ
ไอ้หมวดสองมึงเตรียม backup หมวดหนึ่งเลยมึงเตรียม backup หมวดหนึ่งตอนนี้หมวดสามกำลังเข้าเคลียร์ท่าเรือสอง
ครับเขาน่าจะโถมกำลังมาฝั่งนี้ครับ
เยอะเยอะผมคาดว่าที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้ด้วยสายตาผมเห็นสี่นาย
ถ้างั้นหมวดสาม
ฝั่งนู้น
หมวดสามกลับเลยหมวดสามกลับไป backup ให้หมวดหนึ่ง
หน้าไปทางคฤหาสน์เขาอ้อมจากทางที่เรา
กลับ
ยิงนะ
ไอ้หมวดหนึ่งยังยื้อไหวอยู่ไหมตอนนี้ยังยื้อไหวอยู่ไหม
ไหวครับไหวไหวไหวครับกำลังขยับ
ฟังวาศูนย์ใหม่เดี๋ยวหมวดสองกลับมาตึงหน้าประตูไว้นะหมวดสองเดี๋ยวให้หมวดสามไปสมทบหมวดหนึ่ง
เราจะเข้าไปจากทางแม่น้ำจะว่ายน้ำเข้าข้ามไป
ทราบ
เดี๋ยวเราอ้อมไปข้างหลัง
enemy ได้อ้อมข้ามมาทางฝั่ง SE แล้ว
หมวดสามกำลังค้นหาศัตรูบริเวณท่าเรือและตอนนี้กำลังเลาะขึ้นไปบริเวณ ทางขวาของท่าเรือเปลี่ยน
ผมเห็น enemy บริเวณ S ถึง SE ครับ วิ่งขึ้นไปทางนั้นครับ
SE นี่ฝั่งเราเลยฝั่งทาง S ถึง SE แล้ว ถ้าจะ S ของมันน่าจะแถวหอนาฬิกาครับ
ทิศทางเป็นคฤหาสน์ยืนยัน
ยืนยันเปลี่ยน
จ่าเพิ่งขึ้นจากน้ำใช่ไหม
ถูกต้องผมอยู่ริมทะเลเลย
แปดผม15คุณแล้ว
เดินดีๆนะเดินดีๆมันจะตก
ว่าเขา
ครับดูจากแผนแล้วเหมือนเขาจะกระจายตัวนะครับ
ถ้างั้นเราออกล่าเลยไหม
ว่าผมว่าน่าจะออกเก็บทีละชุดครับจะได้เปรียบเราครับตอนนี้เราได้เปรียบมากครับ
ถ้างั้นหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามมาสมทบกันตรงเคนท่าเรือเลยข้างในท่าเรือ
รับทราบเปลี่ยน
รับทราบ
ออนไลน์
ไอ้หมวดสามตรวจการล่วงหน้าขึ้นไปดิหมวดสามตรวจการล่วงหน้าขึ้นไป
28หมวด
คนตามเต็นท์ตามพุ่มให้ดี
อะไรไอ้ศพที่ยิงนั่นเป็นไงมั่ง
ถูกครับผม
แล้ว15แล้ว
หมวดสองหมวดสองอ้อมขึ้นตีเลยหมวดสองอ้อมขึ้นตีเลย
หมวดหนึ่งอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายหมวดหนึ่งอย่าเข้าไปทางนั้นมาซ้ายมาซ้าย
หมวดสองมึงขึ้นตีเสาวิทยุหน่อยขึ้นตีเสาวิทยุ เคลียร์มาให้มันจบกัน วิ่งจากทางคุณเข้ามาเลย วิ่งจากทางคุณเข้ามา
จ่าวิ่งออกซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
ไม่สั่งยิงอย่ายิง
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
2 1
อ๋อนู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่นถอยมาถอยเข้ามา
หมวดสองตั้งแนวไปหน้ากระดานเดี๋ยว
ผมยิงกดไว้ให้ผมยิงกดไว้ให้
ซ้ายไปผมซ้ายไปผมซ้ายมา
ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมาทางขวาหมวดสามหมวดสามเดี๋ยวผมว่ามันต้องมาทางขวาคุณไปกลับไปทางขวาได้ไหม
28 28หมวด3กลับไปจากกลับไปจุดที่เราเจอจ่าหอยเมื่อกี้
เดี๋ยวตอนนี้หมวด2จะขึ้นเสาวิทยุนะหมวด1เดินตรงกลางเดี๋ยวหมวด3เดินริมทะเลไปหมวดสามหมวดสามทางขวาเป็นไงบ้าง
ทางขวาปะทะเราปะทะ
ค่อยๆขยับขึ้นมาอย่าให้เขาชิดทางขวาได้
ติดเนินเราขยับขึ้นมาติดเนินฝั่งซ้ายเราคุมฝั่งซ้ายไว้ให้
ถอยออกมาบัตเตอร์ถอยออกมา
ขึ้นมาเห็นผมไหมขึ้นมาเห็นผมไหมดันขึ้นมาทางเดิมดันขึ้นมา
หมวดสามขึ้นแนวขึ้นมาให้ถึงแท้งน้ำหมวดสาม
โดนยิงกดจากข้างหน้าเลยเปลี่ยนตรงโค้งข้างหน้าน่ะ
บุกขึ้นมาเลยบุกตีขึ้นมาเดี๋ยวผมจะยิงกดไว้ให้ขึ้นมาให้ถึงแนวแท้งน้ำ
8
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สักครู่สักครู่หาผมบาดเจ็บ
บนเสาวิทยุใครอ่ะ
จ่าหอย
เพื่อนเราใช่ไหม
อยู่ที่
5 1นาย
เราเต็มเลย
บนเขาวิทยุพวกเราหมดเลยพวกเรา
ขวาขวา
ยืนยัน
เบอร์ขวา
คอยบนหอคอยบนหอคอยเอลจี
แล้ว
จ่ายิง
ยิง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  ตัวหนึ่งร่วง
ดาวดาวดาวแล้วก่อนผม reload
โอเคอยู่
ผม15คนแล้วผม15คนแล้วหมวดสอง
หมวดสามดันขึ้นมาหน่อยผมเก็บไปให้ตัวหนึ่ง
28
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตามผมมาเร็ว
หมวดสองรีบไปสมทบตรงที่หมวดหนึ่งยิงเมื่อกี้ไป
บนหอวิทยุยังไม่ดาวเปลี่ยนเขาจะวิทยุ
ผมโดนจากซ้ายซ้ายเจอหาตัวซ้ายเจอ
ยิงกดได้ ยิงกดไปที่หอคอยหน่วยสอง
reload หมวดสามหมวดสามดันขึ้นไปหมวดสามดันขึ้นไปเพื่อนโดนแล้ว
สามดันขึ้นไปดันขึ้นไป
หมวดหนึ่งเป็นไงบ้างหมวดสองเป็นไงบ้าง
ระวังถอย
เขาเริ่มถอยไปทาง
ผมโดนยิงมาจาก
ผมจะซึมเข้าขวานะ
เปลี่ยนมีเขาว่ากำลังไว้เยอะ
เขาถอยออกมาจากทางขวาของหอคอยไปทางริมทะเลเปลี่ยนแนวกำแพง จะถอย
อยู่ครับ
นี่หมออยู่นี่
ยิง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 เรียบร้อยหมอ
หมอดาวหมอดาวหมอข้าศึกดาว ข้างหลังเราข้างหลังเรา
นี่ครับเพื่อนสมทบเพื่อนหน่อยสองเร็ว
ดันบีบเข้าไป
แทนคุณอยู่ไหนครับ
ดาวไหมจ่าดาวไหมข้าง
ดาวแล้ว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 
คอยเปลี่ยน
เฮ้ยเพื่อนเราดาวเพื่อนเราดาวเพื่อนเราดาว
หน่วยสองกำลัง
หาคู่มือปาโก้หน่อยคู่มือปาโก้
เปลี่ยน
cover หน่อย cover หน่อย
เขาน่าจะถอย
นะเพื่อนเราดาวเพื่อนเราดาว
พวกเรา
เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอตัวเขาแล้ว
บุกไปบุกมาข้างหลังเลย
ทีมสามตอนนี้มีคนบาดเจ็บไหมของคุณอ่ะ
ตอนนี้คน LMG ผมหายเปลี่ยน
กำลังชุบอยู่ผมมีคนเจ็บสองคนอยู่ในมือ
ไปเช็คเลย
เจอเปลี่ยน
มี
ไปไหนแล้ววะ
บอลสองกลับไปที่ท่าเรือ
ประตูทางเข้าคฤหาสน์แล้วครับ
คฤหาสน์
นี่ผู้กองเขาเหรอ
ครับผม
คุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าทางเข้าคฤหาสน์
เอาเขาบอกเขาหมดแล้วเขาบอกเขาหมดแล้วเขาบอกเขาหมดแล้วมารวมกันตรงเสาวิทยุเร็วโอเคจบภารกิจครับจบภารกิจทำดีมากครับทุกคนทำดีมากกลับมา regroup กันตรงเสาวิทยุครับ แต่ดีนะครับทำดีแล้วครับทุกคนขอบคุณมากเลยนะเราได้ลองกันแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะผมว่า
แจ๋วครับ
ได้ครับ
ไม่ยิงยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย จบแล้วอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
น้อยใจ
มันเป็นการฝึกเนาะเอาไว้ปรับใช้เนี่ยสถานการณ์จริงอาจจะเป็นแบบเนี้ย ต้องตามให้ทัน
ผมไม่รู้สึกยินดีในชัยชนะนะผมบอกก่อนนะผมไม่รู้สึกยินดีในชัยชนะเลยผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นชัยชนะด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ชัยชนะครับ
ผม
การซ้อม
มันคือการซ้อมครับ
ใช่
มันคือเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันผมก็ได้ทบทวนทีมผมถูกไหมครับ พวกคุณก็ได้ทบทวนทีมการปฏิบัติของพวกคุณด้วยขออนุญาตครับ Ranger ทั้งหมดว้าครับเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็ ชื่นชมเพื่อนๆนะครับเราปรับปรุงเรียนรู้กันต่อไปนะครับ Ranger ทั้งหมดตรง แสดงการเคารพกองร้อยทหารม้าตรงหน้าวัดยาน
ขอบคุณครับ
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 ครับ
โอกาสหน้าไว้ฝึกซ้อมกันใหม่ครับ
ได้เลยครับ